ถ้าคนติดอ่างอย่างมึงเนี่ยนะ เป็นประธานบริษัทของเสี่ยวเอ้อ งั้นกูเนี่ย คงเป็นประธานเฮงๆไปแล้วเว้ย อืม แต่ก็จะโชคร้ายหน่อยนะ ที่ได้เมียปัญญาอ่อนติดอ่างแบบนี้ จะมองยังไงก็น่าอายว่ะ เออ คุณแก้มใช่ไหมครับ ตัวจริงน่ารักมากเลยนะครับ เออคุณแก้มครับงั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยนะครับ เออ น้องครับ
รับอะไรดีครับ
เอ่อ ผมเอาเป็น กุ้งมังกรเจ็ดสีแล้วก็แซลมอนที่หนึ่งครับ
ครับ
เอ่อ คุณแก้มครับ คุณสั่งอะไรไหมครับ
สั่ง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 ค่ะ เอ่อ ฉันเอาปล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 ากระกระกระพงทอดน้ำปลาค่ะ
เออ
แล้ว
เออคุณแก้มครับ ให้ผมช่วยสั่งให้ไหมครับ
มันมันไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นไรไรค่ะ ฉัน เอาเป็น เอ่อ ขอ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 น้ำน้ำน้ำค่ะ
ครับ สักครู่นะครับ นี่ครับนี่ครับ โอ๊ยโทษโทษโทษครับ โทษครับโทษ
มัน
โทษครับคุณลูกค้า
มันอ่ะ
โทษครับโทษครับ
มันไม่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 เป็นเป็นเป็นไรค่ะ งั้น ฉัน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 ขอเป็นเอ่อข้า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 วผัดไข่แล้วกันค่ะ
นี่แกขำอะไรของแกวะ นี่ นี่แกติดอ่างเหรอเนี่ย โถ่ย เสียเวลาฉันมันเลยว่ะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาคุณ เอา อะไรวะ เรียกมาแล้วไม่สั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณคุณหลงจะจะไปไปไปไหนคะ แล้วเรื่องกินกินข้าวเราสองคนล่ะคะ
กินข้าวเหรอ กูกินไม่ลงหรอกนะเว้ย กูกินเป็นคนเดียวเหอะ ถึงว่านะ คุยกันมาตั้งนาน แต่ไม่เคยโทรคุยกันเลยสักครั้ง ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
เออ คือคือฉันฉันฉันขอขอขอโทษจริงๆนะคะคุณหลงแต่ ฉันชอบคุณจริงๆนะ แล้วอีกอย่างฉันฉันเป็นถึงประธานบริษัทเสี่ยวเอ้อ คุณคุณคุยกับฉันเถอะนะนะ
ถ้าคนติดอ่างอย่างมึงเนี่ยนะ เป็นประธานบริษัทของเสี่ยวเอ้อ งั้นกูเนี่ย คงเป็นประธานเฮงๆไปแล้วเว้ย และอีกอย่างนะ คนติดอ่างแบบมึงเนี่ย ไม่มีใครเขามาทำเมียหรอก หลบไปน่ารำคาญว่ะ
คุณ คุณหลง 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 คุณ
นี่ ไอ้ปัญญาอ่อน มึงตื้อไม่เลิกไงนะเว้ย ท่านประธานเหรอวะ ถึงมึงจะรวยล้นฟ้าถ้ามึงพูดไม่รู้เรื่องอ่ะกูคงไม่เอาเว้ย ป้านะป้า บังคับให้มาคบกับคนรวยๆคนบ้าสิไม่ว่า
คุณคุณหลงคุณหลงเสื้อเสื้อ
ผลไม้จ้า ผลไม้จ้าผลไม้สดๆเลยจ้า ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เสื้อติดรถนี่ อันตรายนะเนี่ย
เสื้อ หลงคุณหลงเสื้อเสื้อ
เอาไปดิ รำคาญว่ะ มึงจะวิ่งตามกูไปถึงชาติหน้าเลยหรือไงวะฮะมึงเลิกตามตื้อกูสักทีเหอะ อ๋อ แล้วกูจะบอกอะไรให้นะ มึงอย่าเที่ยวไปบอกใครแล้วกันว่ามึงเป็นท่านประธาน มันน่าอับอายวงตระกูลว่ะ
โอ๊ย นี่ ทำไม คุณคุณต้องต้องมาด่ากันแรงขนาดนี้
โถ่เว้ย
โอ๊ย
น่ารำคาญว่ะ
โอ๊ย
นี่คุณ คุณเป็นไรไหม
คือคือ ฉันฉันคิดว่า ข้อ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 เท้าฉันแพงค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งพักที่ร้านผมก่อนนะ นะครับ
เออ นี่นี่นี่ ร้าน คุณคุณเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ แล้วขาคุณเป็นไงบ้างอะ ไหนผมดูสิ
โอ๊ย
โห แดงเลยอะ สงสัยต้องทายาแล้วเนี่ย มา
เออ ขอบ ขอบขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ แล้ว ทำไมคุณถึงวิ่งตามผู้ชายคนนั้นแบบนั้นน่ะ ทั้งทั้งที่ก็ดูว่าเขาจะใจร้ายกับคุณอะแล้วก็ด่าคุณแรงด้วยอะ คุณชอบเขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ฉัน ชอบชอบเขา มาก แต่ เราสองคนเพิ่งจะจะเจอเจอเจอกันวันแรกวันนี้ค่ะ
วันแรกเหรอ แล้วคุณไปทำอะไรให้เขาอะ ดูเหมือนเขาจะเกลียดคุณด้วยนะเนี่ย
จะจะจะให้ ฉัน เล่าจริงๆเหรอคะ
ครับ
คือ จริงๆแล้ว ฉัน เป็นเป็น ประประธานค่ะ แต่แต่ ว่า ฉัน นันนัดเดท กับกับกับลูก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 ชชชายของของเพื่อนเพื่อนแม่ค่ะ
นี่คุณ คุณไม่ต้องพูดละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณนั่งพักตรงนี้ให้สบายเลยนะ นี่อะ ตามสบายเลยนะ
ค่ะ
ผลไม้จ้า ผลไม้สดๆจ้า จะไปไหนอะครับท่านประธาน
เออเออ คือ ฉันก็มาหาคุณไงคะ
แหกปากด่าคนอื่นเขาแบบเนี้ย แต่งตัวก็ดีอะ ไม่น่าปากหมาเลย
นี่มึงกล้าว่ากูเหรอ ไอพ่อค้าขายผลไม้ มึงยุ่งอะไรด้วยวะ
เข้ามาดิ
ที่ ทำให้เขาเนี่ย มาด่าคุณแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ
นี่ค่ะ
อะไรอะครับ
เอ่อ คุณ ลองเปิดดูก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
อ้าว นึกว่าใคร นี่นึกไม่ถึงเลยนะ ว่าจะควงพ่อค้ามาออกงานอะ แต่ก็ลงทุนดีเนาะ ถึงขั้นชุบก้อนหิน ให้เป็นทองปลอมอะ
คุณ ใจเย็นสิ วันนี้มันสำคัญนะ
ค่ะ
นี่ ไอพ่อค้า มึงคิดจะจับประธานเป็นเมียเหรอวะ ไฟสูงเนาะ อืม แต่ก็จะโชคร้ายหน่อยนะ ที่ได้เมียปัญญาอ่อนติดอ่างแบบนี้ จะมองยังไงก็น่าอายว่ะ
<laughs>
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการหมู่บ้านพันล้าน ทุกคนที่อยู่ในงานนี้มีสิทธิ์ที่จะร่วมลงทุนด้วย กับโครงการที่ใหญ่ที่สุดที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ทุกท่าน ดิฉันเจ้าของบริษัทเสี่ยวเอ้อผู้ดำรงตำแหน่งประธานสูงสุดณตอนนี้ ขอรับประกันความน่าเชื่อถือค่ะ ว่างานนี้จะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวขอเชิญผู้ร่วมลงทุนทุกท่านไปเซ็นสัญญาได้เลยค่ะ
ไอ้ปัญญาอ่อน ท่านประธานครับ ทำไมบริษัทของผม ถึงไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ถือหุ้นล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าฉันปัญญาอ่อน แถมยังติดอ่างด้วย
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะครับ งานนี้ผมเป็นคนดูแล ถ้าบริษัทของผม ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ถือหุ้น ผมแย่แน่เลยนะครับ ตอบมาสิครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าฉันไม่รู้ แล้วฉันคงไม่เอาคนอย่างคุณเนี่ย มาสร้างปัญหาให้แก่บริษัทฉันหรอกค่ะ
เออ แต่ว่า นี่คุณไม่พูดติดอ่างแล้วเหรอ
เพราะว่าฉันไม่ได้ติดอ่างมาตั้งแต่เกิด ฉันแค่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเฉยๆค่ะ คุณไทม์คะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่คุณทำให้ฉันมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำให้ฉันได้เป็นฉันในวันนี้ ถ้าเกิดคุณไม่รังเกียจฉัน งั้นเรามาเป็นแฟนกันไหมคะ
เดี๋ยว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  นี่คุณจะเอาไอ้พ่อค้ากระจอกคนนี้เป็นแฟนเหรอ คุณดูผมสิ ผมดูดีกว่าท่านเยอะ
คุณเนี่ยเหรอคะดี ปากก็ร้าย จิตใจก็สกปรก ฉันคงไม่เอาคนอย่างคุณเนี่ย มาเป็นสามีของฉันหรอกค่ะ เพราะฉันกลัวว่าฉันจะต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขา
นี่คุณ เว้ย
หรือรู้ไหมหรือทำให้บริษัทของเราไม่ได้ร่วมลงทุนกับบริษัทเสี่ยวเอ้อ หรือรู้ใช่ไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลืออัวสั่งให้ลือทำทุกวิถีทางทำไมลือไม่ยอมเชื่ออัว
โหป้า ใครมันอยากได้ประธานติดอ่างแบบนั้นมันเป็นเมียเหรอครับ เออ ป้า อัวขอโทษเออ ป้าให้โอกาสอัวอีกสักครั้งนะ
หรือไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว หรือถูกปลดจากตำแหน่งรองประธานบริษัทของอัว แล้วลือเนี่ยก็กลับไปเป็นพนักงานทั่วไปนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ป้า โถ่เว้ย
เอ่อ คุณไทม์คะ ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่คุณทำให้ฉันมีความมั่นใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฉันเสมอมา
ยินดีครับ
งั้นเรามาเป็นแฟนกันนะคะ
ได้ครับ